มงลงลิซ่าลลิษา มโนบาลค่ะ ผู้สร้างตำนานบทใหม่ บนเวทีลูกโลกทองคำครั้งที่ 83 ลูกสวยตาแตกบทบาทผู้ประกาศรางวัลคนแรกของเคป๊อปและของประเทศไทยค่ะ ในวันนี้ 12 มกราคม 2026 ณ โรงแรมเดอะเบเวอรี่ฮิลตันเมืองเบเวอรี่ฮิลส์รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ลิซ่าคือคนไทยคนแรกนะคะ แล้วก็ศิลปินเคป๊อปคนแรกค่ะ ที่เป็นผู้ประกาศรางวัล Golden Globes ครั้งที่ 83 นะคะจารึกไว้บนประวัติศาสตร์ได้เลย สร้างสถิติใหม่ให้กับตนเองนะคะลิซ่าคือคนไทยคนแรกค่ะแน่นอนว่าได้รับเกียรตินะคะ เชิญเป็นผู้ประกาศรางวัลงานลูกโลกทองคำนี่คือขนลุกหนักมากเลยนะคะ แน่นอนว่าโมเมนต์ประวัติศาสตร์งานประกาศรางวัล 2026 นี้แท็กทีมกับปริญญาโจปานะคะก็เป็นผู้ประกาศรางวัลร่วมกับลิซ่าเช่นเดียวกันนะคะนักแสดงชื่อดังจากประเทศอินเดียค่ะ ซึ่งทั้งสองสาวนะคะก็ได้นประกาศรายชื่อนักแสดงผู้ที่สามารถคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม สาขาซีรีส์โทรทัศน์ไปครองนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกที่สามารถทำหน้าที่นี้ได้ แน่นอนว่าลุคประกาศรางวัลคือสวยตาแตกหนักมากเลยนะคะโซจึงสะอึงเปล่งประกายวิบวับขั้นสุดค่ะ ลุคเมคอัพชมพูพีชแบบนุดๆที่ถูกต้องมากนะคะ ทั้งปรินกาโจป้าเธอก็สวยหนักมากเลยนะคะ สีผมก็คือแบบเป็นสีที่แบบลุคธรรมชาตินะคะ ปล่อยผมรากยาว ชุดเป็นราตรีสีกรมนะคะ ดัดผมรอนนิดๆค่ะ ทางลิซ่าก็ปล่อยผมเช่นเดียวกันเลยนะคะ เป็นลุคทั้งสองที่ดูให้ความรู้สึกว่าดูน้อยแต่มากแต่เรียบโกแบบ high fashion ลุคออร่าดาราสมกับตำแหน่ง GBA ของแบรนด์บุลการีเป็นอย่างมากเลยนะ ส่งเครื่องประดับเครื่องเพชรหรูหราสร้อยคอนี่คือใหญ่ตาแตกเป็นอย่างมากเลยนะคะ แน่นอนว่าแฟนๆนี้ต่างก็ร่ายยาวชมหนักมากผ่าน X หรือ Twitter นะคะ บอกว่า โอ้โห ทั้งสีหน้าภาษากายจังหวะการพูดรู้น้ำเสียงหนักเบาเหมือนมืออาชีพมากลิซ่าไปเรียนมาจากไหนเนี่ย เป๊ะแบบไร้ที่ติ สมบูรณ์แบบกับบทบาทที่ได้รับ present ออกมาได้เหนือการคาดหมายจริงๆ มงต้องลงแล้วล่ะ ภาพถ่ายแห่งตำนานลิซ่ากับซีน ประกาศรางวัล Golden Globes ครั้งที่ 83 เป็นรูปที่ Impact หนักมากเลยนะ จัดอยู่ใน Hall of Fame ได้เลย นี่คืออยู่ในฐานะนักแสดงสาวแล้วก็ผู้ประกาศรางวัลคนไทยคนแรกในงานนี้ น้องลิซ่าเก่งมากคือที่สุดลิซ่าเหมาะสมกับคำว่าคนไทยคนแรกจริงๆเลยนะ เป็นคนที่คาดเดาอะไรไม่ได้เลย วันนี้ว่าแบบสุดแล้วพรุ่งนี้จะสุดไปอีก แล้วอีก100 ปีไม่รู้ว่าจะมีใครก้าวข้ามสิ่งนี้ไปอีกไหม แต่วันนี้คือภูมิใจในตัวลิซ่ามากๆ เพชรอยู่ไหนก็คือเพชรลิซ่าคนแรกแล้วก็ศิลปินเคป๊อปคนแรกที่ได้รับเกียรติเทียบเชิญเป็นผู้ประกาศรางวัล Golden Globes ครั้งที่ 83 ขนลุกมาก ชีก้าวข้ามไปอยู่จุดนั้นบนเวทีระดับโลกได้ทั้งนั้น ในฐานะคนไทยภูมิใจในตัวชีมากเลยล่ะ แล้วลุคประกาศรางวัลนี่คือไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆเลยนะ สวยจึงสะอึงมาก คุณนักแสดงลลิสาซีนใหญ่มากเลยค่ะ เปิดตัวด้วยเพลง Rockstar ไปอีก และอีกเรื่องหนึ่งก็คือขอชื่นชมการวางตัวภาษากายของลิซ่าที่แสดงออกมาได้ดีคือดีไปหมดเลยนะน้องลิซ่าเก่งมากเลยค่ะ แสนรู้ภูมิใจในตัวหนูที่สุดลิซ่าประกาศรางวัลควบคู่กับแม่ปียังกาไม่จมไม่หายไม่ตายอินเดียเด้อตอนแรกคือมีคนคาดเดาว่าน่าจะประกาศรางวัลเกี่ยวข้องกับเพลงหรือเปล่า แต่นี่ลิซ่าประกาศในสาขานักแสดงชายคือดีมากเวอร์ ใดๆ คือชอบความอู้หูของเธอมาก Energy ชีเลิศนะจะบอกให้ แม่ปิยันกาก็คือสวยสุดๆ ภูมิใจในตัวลิซ่ามาก ชุดก็ตาแตกออราดารามาก ชอบจริตลิซ่าเวลาเดินพรมแดงอ่ะ มืออาชีพมาก ซึ่งมันก็เดินแบบสับๆนะ โพสต์มุมไหน 1 2 3 จิกกล้องได้หมดค่ะลิซ่าชีมีอะไรให้ว้าวตลอดเลยนะ และคือสวยทุกลุคเวลาที่ลิซ่าออกงานคือสวยมาก คือเลิศมีความปังฉ่ำชุดเดรส C2 ดูเซ็กซี่นะ แต่งเบาๆ แต่ไม่เบานะจ๊ะ แต่งานนี้ลิซ่าคือได้เป็นผู้ประกาศรางวัลด้วยเก่งมากๆเลยค่ะลิซ่าสวยมากหน้าคือเล็กมากเหมือนบาร์บี้เลย สัดส่วนทองคำสุดๆ ซึ่งแน่นอนว่าฉันเข้าไปในแอปไหนก็เจอลิซ่าทุกสื่อทุกแอปเลยนะ ตอนแรกคืองงมากลิซ่าไปทำอะไรทำไมสื่อเล่นขนาดนี้ สรุปลิซ่าออกงานลูกโลกทองคำค่ะ เออลิซ่านางไปจริงสุดจริงลิซ่าชีใช้คำว่าคนแรกได้โคตรจะคุ้มอ่ะฟินมากๆเลยลิลลี่ยิ้มหน้าบานเต็มไทม์ไลน์ไปหมดละภูมิใจในตัวพี่ลิซ่าคือสวยจริงๆมากเลยนะคะ พี่ลิซ่าสวยมากเลยค่ะซีนใหญ่จริงมากแม่ พี่ลิซ่าเดินออกมาพร้อมกับเพลง Rockstar โคตรจะดีอ่ะลิซ่าได้ออกงานประกาศรางวัลระดับโลกแบบนี้นะด้วยความสามารถของตนเองล้วนๆ เปิดบริษัทเป็นของตนเองนะ เพื่อทำในสิ่งที่ตนเองอยากจะทำแล้วมันก็ทำได้ดีจริงๆ อยากจะแสดงหนังก็ไป cast อยากทำอัลบั้มก็ทำอะไรประมาณนี้ ไม่สนคำวิจารณ์ที่มาด่ามาแซะลิซ่า outstanding ได้ทุกครั้งที่ปรากฏตัวบนงานใหญ่ตลอดเลยอะเสื้อผ้าหน้าผม inner การวางตัวนะลิซ่าเก่งมากๆ เก่งทั้งทีม และที่สุดของชีวิตคือได้เป็นติ่งของลิซ่าคือดีจริงๆ มาไกลเกินฝันมากๆ ประมาณนี้ค่ะ ทุกๆคนดูแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง React แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยค่ะ